ต้มไข่ไก่หนึ่งแก่นใช้เวลาสามนาที ถ้าต้มไข่ไก่ห้าแก่นจะใช้เวลากี่นาที
สิบห้านาทีครับ
พีท
เอ้า
ก็สามนาทีเหมือนกันนะกะก็ต้มพร้อมกันตึงหมดห้าแก่นเลย จะมาต้มไม่อย่างกำแก่นให้เสียเวลา <laughs> สมมุติมีรถถีบอยู่กันหนึ่ง นายกนั่งหน้า นายขอนั่งกลาง นายคอนั่งท้าย ถามว่าใครเป็นเจ้าของรถถีบกันนี้
ก็เด็กชายกรนะสิ เจ้าของไงก็ต้องเป็นคนขับอยู่แล้ว
พีท
เด็กชายขอ
พีท
งั้นเหลือคนสุดท้ายแล้ว เด็กชายคอ ดูสิยังจะผิดอยู่อีกไหม
พีท
อ้าว
เจ้าของรถถีบก็คือคนที่ชื่อสมมุติ ก็บอกไว้แต่แรกแล้วเหรอว่าสมมุติมีรถถีบอยู่กันหนึ่ง <laughs> หมาอันยังอยู่บนฟ้า
หมาอะไรอยู่บนฟ้า
หมาเทวดามั้ง
เกือบถูกแล้วแต่ยังบ่ใจ
เฉลยมาเถอะครูขี้เกียจเดา
ก็มาเทวดอยได้กะครับ
หมาเทวดอย
อันนี้ขอถามครูจันเปงนะครับ
ถามมาค่ะ
อรพินกระโดดลงไปในน้ำแล้วยังอย่างผมถึงแบบเปียกน้ำครับครู
ก็น้ำไม่ลึกนี่คะ น้ำไม่ท่วมหัวผมก็เลยไม่เปียก
พีท
อ้าว แล้วเพราะอะไรผมถึงไม่เปียกล่ะคะ
ก็เพราะว่าผมยืนพออยู่ตังบนบ่ได้โดดลงไปในน้ำตัวผมก็เลยบ่เปียกน้ำครับครู
เฮ้อเหอ
มีละอ่อนสามคนขี่ควายปิกบ้าน คนแรกนั่งที่หัวควาย คนที่สองนั่งกลางตัวควาย แล้วก็คนสุดท้ายนั่งที่ก้นควาย ควายจะนักส่วนไหนที่สุด
น่าจะหนักส่วนหัวมากที่สุดครับ
เราว่าหนักตรงกลาง เพราะคนที่สองน่าจะเป็นคนอ้วน
นาก้น
สรุปว่าหนักส่วนไหนเหรอเจ้าโละครูก็อยากจะรู้
ผมก็บอกหูเหมือนกันครับ เพราะผมบ่ใช่ควาย <laughs> อะไรเอ่ยหนึ่งคนหู สองคนหู สามคนบ่หู
เฉลยมาเถอะเจ้าโละคงไม่มีใครตอบได้
เฉลย โต๊ด
เออจริงด้วย
น้องอลาพิน น้องอลาพิน เป็นสาวเจียงใหม่